สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม Beyond the Limit นะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปความก้าวหน้าของสัปดาห์ที่ 6 นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ผมได้ทำการเซตการทดลองแบบคร่าวๆ ในการตรวจวัดสารตกค้างโดยการใช้ NIR ของบริษัท Ocean View นะครับ บริษัท Ocean นี้ก็จะเป็นกลุ่มตัวแทนที่ทำเครื่อง NIR ขึ้นมานะครับ เราก็จะวัดพวกสารตกค้าง ที่ได้ซื้อผักมานะครับ 2 ชนิดก็คือผักคะน้ากับผักกาดขาว ซึ่งเราจะใช้ในแอปของ Ocean View ในการตรวจวัด แล้วก็นำค่าสเปกตรัมมาสร้างเป็นกราฟและเปรียบเทียบดูนะครับ ในสัปดาห์นี้เหมือนกับว่าสัปดาห์นี้เราสร้างการทดลองเล็กๆขึ้นมาก่อนครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมการเซตเครื่องได้เลยนะครับ
ครับก็จากที่เมื่อกี้ได้ดูการติดตั้งเครื่องไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คราวนี้ผมจะมาบอกถึง ตัวชื่อของแต่ละเครื่องแต่ละตัวนะครับ ที่ว่าใช้ในการวัดของ NIR นะครับครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็น UPS ซึ่งเอาไว้กันไฟกระชาก ครับตัวต่อไปจะเป็น Light Source ก็คือตัวที่จะส่งแสง เข้าไปในเส้นสายของไฟเบอร์ออปติกตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นถ้าเปิดจะเห็นเป็นแสง ออกมานะครับ ครับตัวต่อไปตัวนี้ก็คือสเปกโทรมิเตอร์ซึ่งเอาไว้ใช้วัดค่าแสงที่สะท้อนกลับ หรือว่าโดนดูดซึมเข้าไปอะไรพวกนี้ครับจะเป็นตัวที่ใช้วัดเป็นเครื่องที่ใช้วัดนะครับแล้วส่วนต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยคือโน้ตบุ๊กหรือว่า คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการประมวลผลใช้ในการแสดงค่าสเปกตรัมต่างๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการทดลองวิธีการทำ ครับ
ครับก็ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มในส่วนของการทดลองย่อยๆของเรานะครับ คือการทดลองนี้เราจะทำขึ้นเพื่อที่จะได้เห็นว่าการสะท้อนของสเปกตรัมเป็นยังไง ซึ่งในตัวของการทดลองตัวนี้นะครับ ผมได้ นำเอาผักมา 2 ชนิดนะครับ ที่ได้คุยกับทีมไว้ว่าจะใช้ 2 ชนิดนี้ในการตรวจวัดสารตกค้างนะครับ ซึ่งก็จะมีในตัวของผักคะน้านะครับ แล้วก็ในตัวของผักกาดขาว ครับ ก็เดี๋ยวจะ เริ่มครับโดยการที่เราจะใช้โปรแกรม Ocean View นะครับ ซึ่งผมก็ได้เซตค่าตั้งค่ามาที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือในช่วงที่ ไม่มีแสงสะท้อน แล้วก็ในช่วงที่ มีแสงสะท้อนเต็ม 100% นะครับ สะท้อนคือสะท้อนกลับมา 100% ครับ
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาจิ้มในตัวผักนะครับ ซึ่งขออภัยครับ เดี๋ยวผมจะขอจิ้มให้ดูในสมมุตินะครับ ตรงนี้ผมจิ้มไปที่มือนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากราฟ จะเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ อันนี้คือมีการสะท้อน ซึ่งแกน y เราจะเป็นค่า reflection นะครับ ก็คือค่าการสะท้อนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก 0 ถึง 100% ครับ แล้วก็ส่วนทางแกน x นะครับ จะเป็น wavelength ซึ่งจะมี ค่าของความยาวคลื่นก็ตั้งแต่ 900 ไปจนถึง 1,700 นาโนเมตรนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จากที่เราเห็นนะครับ มันก็จะ เป็นในช่วงของการสะท้อนแสง ในแต่ละช่วงคลื่น ในแต่ละความยาวคลื่น นะครับ ครับ อันนี้คือผมแตะไปที่มือนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ใน แต่ละจุดในแต่ละ wavelength ที่มันสะท้อนกลับมาไม่เท่ากัน เพราะว่าอาจจะมีในส่วนของโมเลกุลต่างๆ เช่นน้ำเลือด พวกนิวเคลียส หรืออะไรพวกนี้นะครับ ที่อยู่ในร่างกายของเรา ทำให้เกิดการสะท้อนกลับมาไม่หมด แล้วก็ wavelength ในแต่ละช่วง นะครับ ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองที่ผักนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะลองที่ผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาวของผม ที่ได้เตรียมมาครับซื้อมาจากตลาด นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองจิ้มเข้าไปนะครับ ซึ่งผมจะแบ่ง ผักกาดขาวเป็น3ส่วนนะครับ จะเป็นส่วนท้าย ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนหัว นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองจิ้มจากส่วนท้ายดูก่อนนะครับ เวลา จากที่ตัวเครื่องของเราครับที่เราออกแบบคือเส้นไฟเบอร์ออปติก จะลงมาในลักษณะของตัวตั้งฉากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลองในลักษณะประมาณนี้ ให้มันชิดกับพื้นผิวของผักกาดขาวนะครับ ก็จะดูค่ากราฟที่ได้ เมื่อค่ากราฟเริ่มนิ่งนะครับ ผมก็จะมากด save ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้ค่ากราฟมันนิ่ง ครับ พอเริ่มนิ่งแล้วเราก็จะกด save นะครับ ครับผม แล้วก็เราก็จะวัด ที่จุดต่อมา เราจะวัดทั้งหมด จุดนี้เราจะวัดทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ครับ แล้วเราก็จะเซฟ แล้วก็เซฟนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยิ่งเราเลื่อนผักมาเท่าไหร่ มันก็จะยิ่ง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะครับ
ครับ อันนี้คือในส่วนของ ผักกาดขาวนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดมันขึ้นลักษณะประมาณนี้นะครับ ว่าเหมือนเป็นสีแดงว่าไรมีปัญหา แสดงว่าในส่วนของจุดๆเนี้ย ไม่สามารถวัดได้ ซึ่งมันเหมือนมันจะค่าที่สะท้อนอ่ะมันสูงเกินกว่า 100% ที่เราได้เซตค่าไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราอาจจะ ตอนที่ตรวจวัดสารตกค้างตรงส่วนของใบ พวกนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เอาไปใช้งาน เราอาจจะวัดในส่วนของท้าย แล้วก็ กลาง ประมาณนี้ครับ อันนี้คือในส่วนของผักกาดขาวนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ ผักคะน้านะครับ ผักคะน้าเราก็จะเริ่มวัดตั้งแต่ส่วนท้ายเหมือนกัน ครับ อาจจะเป็นตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งค่าที่ได้เราก็จะเซฟไว้เหมือนกันนะครับ ซึ่งค่าที่เราเซฟไว้อะเราก็จะเอาไปเข้าใน Excel นะครับ แล้วก็พอตกราฟออกมา เพื่อที่จะเอาไปเข้าในรูปแบบของสมการต่างๆ ทำเป็นสมการโมเดลขึ้นมานะครับ โมเดลสมการขึ้นมาครับผม อันนี้ผมก็จะวัดให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ จากที่ผมลองทำการทดลองเล่นๆนะครับ เมื่อพอเราวัดตรงส่วนของใบเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือแบบชิดนะครับ จะเห็นได้ว่า drive มันจะค่อนข้าง error ไม่ค่อนข้าง มันน่าจะ เหมือนมันจะ error เพราะว่าค่าในการสะท้อนมันสูงกว่า 100% ที่เราได้ตั้งค่าไว้ นะครับ แต่นี่มันเป็นการทดลองที่เราทดลอง คือทดลองให้เส้นไฟเบอร์ออปติก ติดไปกับ surface ของผักทั้งสองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เกิดปัญหานี้ขึ้น เราอาจจะต้อง ทำให้ตัวเส้นไฟเบอร์ออปติกเนี่ยสูงขึ้นมาจาก surface ในบางระยะเห็นไหมครับ ก็คือถ้ามันไม่ติด ก็อาจจะมีโอกาสที่จะสะท้อนได้ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่นี่มือผมอาจจะไม่นิ่ง ระยะก็อาจจะเปลี่ยน ครับณจุดนี้เราก็ต้องไปทำการทดลองอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ในการหาว่าเส้นไฟเบอร์ออปติกควรจะสูงเท่าไหร่ ถึงจะสามารถตรวจการสะท้อนได้อย่างแม่นยำแล้วก็โอเคนะครับ ก็จะได้ค่าสเปกตรัมที่โอเคออกมา ครับ ก็จากที่ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าการทำการทดลอง ใน วัดสารตกค้างในผักกาดขาวแล้วก็ผักคะน้านะครับ ที่ได้เห็นไป แล้วเราก็จะมาดูไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ อยู่ตรง Save Data นะครับ
ผมขอยืดขึ้นมาก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเซฟออกมาในรูปแบบของกราฟตัวนี้ครับ กราฟการสะท้อน ค่าสเปกตรัมต่างๆอยู่ในรูปแบบของไฟล์ text document นะครับ ก็จะเป็นในช่วงในแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับ เพื่อการประหยัดเวลา ซึ่งผมได้ทำการทดลองไว้แล้วนะครับ ในส่วนของการวัดแบบชิดนะครับนี่ครับ นี่คือไฟล์ผมได้เก็บไว้ อันนี้ของผักกาดขาวนะครับ จะเป็นในส่วนของใบ ครับ ซึ่งพอเรากดเข้ามาดูในไฟล์ text document นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีตัวเลข 2 ชุดใช่ไหมครับ คือชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับ จะเป็น wavelength ก็คือจะเป็นในจุดที่อยู่ในแกน x นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการสะท้อนนะครับ ก็คือจะอยู่ในแกน y เขาก็จะเซฟออกมาให้เป็น เลขแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะสมมุติให้ดูนะครับ เราก็ จะใช้ตัวนี้นะครับ เข้าสู่ Excel นะครับ เพื่อที่จะสร้างสมการ ขึ้นมา ครับก็เดี๋ยวเข้าไป Excel นะครับ รอสักครู่นะครับ ครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็วางนะครับโอเค ครับก็คือผมสมมุติว่าตรงนี้เป็นแค่ส่วนนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ คลุมลงมา แล้วก็สร้างกราฟนะครับ โดยใช้ Excel นะครับ ก็จะเลือกกราฟเส้นนี้ ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นกราฟ คล้ายๆกับในโปรแกรมOcean View เลยนะครับปึ๊บ ครับ ก็คือ wavelength ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ค่าของเปอร์เซ็นต์ในการสะท้อนก็จะอยู่แกน y อันนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้ สักครู่นะ อันนี้เราเอาเป็น 750 โอเคนะครับ นะครับเนี่ยก็จะเป็นกราฟที่เราได้แล้วเอาอาจจะเอากราฟตัวนี้ในหลาย ๆ ค่า เราจะไม่ได้ทดลองกับ ผักคะน้าแค่ต้นเดียวกับผักกาดแค่ต้นเดียวนะครับ เราก็จะทดลองในหลาย ๆ ต้นเพื่อที่จะได้ออกมาในหลาย ๆ กราฟหลาย ๆ ค่าออกมานะครับ เพื่อที่จะมาสร้างสมการที่ ตรงแล้วก็ที่แม่นยำที่สุดนะครับ ในการวัดสารตกค้าง พอเราทำในส่วนของ NIR เสร็จแล้วเราก็อาจจะส่งตัวอย่างผัก ที่เราเอามาจากในตลาดหรือว่าจาก ผักที่เขาอ้างว่าเป็นผักออร์แกนิกที่ไม่มีสารพิษตกค้าง ก็จะส่งเข้ากับแลบพร้อมกับการที่เราจะทำการทดลองของในส่วนของ
ผักที่เราได้เตรียมไว้นะครับ พร้อมๆกันไปเลยพอได้ผลแลบออกมาเราก็จะยืนยันได้ทันทีแล้วว่า สมการ NIR ของเราเนี่ยแม่นหรือเปล่าแล้วก็ สามารถนำไปใช้วัดจริงได้หรือเปล่า ครับ ครับสำหรับคลิปรายงานความก้าวหน้าครั้งที่ 6 ตัวนี้นะครับ ของสัปดาห์ที่ 6 ผมก็จะขอจบได้แต่เพียงเท่านี้ครับ ซึ่งในตัวของสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็คือของสัปดาห์ที่ 7 ผมก็จะทำการทดลองผักที่ไปซื้อตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็ผักที่เขาอ้างว่าเป็นแบบออร์แกนิก หรืออาจจะเป็นพวกผักที่อยู่ตามห้างตามเทสโก้โลตัสอะไรนะครับ ที่เขายืนยันว่าไม่มีสารตกค้างนะครับ ก็อาจตรงนั้นอาจจะเป็นในส่วนของคลิปจบวันที่ 7 ครับ ก็ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณครับ